เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ ขณะนี้ทุกคนอยู่กับผมลุงใจดีครับ ก็วันนี้นะครับพี่ลุงใจดีเนี่ยจะมาพาทำ quest นะครับ จริงๆระบบนี้มันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็คือกิจกรรม Hangout นะครับ ก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของกิจกรรมนี้นะครับ หมีโฮโยเนี่ย ทำมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกสนานไปกับตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องมากขึ้นนะครับ ดุจดั่งเป็นเพื่อน ที่เราจะออกไปทำกิจกรรมด้วยกันไป hang out ด้วยกันนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของมิโฮโยนะครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับพี่ลุงก็จะมาลองทำกิจกรรมนี้ดูนะครับ แล้วก็ ทำเป็นไกด์นะครับ ให้กับน้องๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ดูว่าต้องทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างเนาะโอเค เราไปเริ่มกันเลย อย่างอื่นดูกติกาก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูว่ามันจะเป็นการร่วมเดินทางที่แตกต่างกันไปนะครับ พร้อมตัวละครที่สามารถเลือกได้ ซึ่งในระหว่างการเดินทางเนี่ยตัวเลือกที่แตกต่างกันอาจนำไปสู่เส้นทางที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าน้องๆสามารถเลือกเส้นทางที่น้องๆชอบเองได้นะครับ ไป <coughs> เราจะ hang out พี่ลุงจะ hang out ใครก่อนดี ก็น่าจะไม่ต้องถามเนาะเพราะพี่ลุงก็ต้องเลือก hang out กับสาวๆอยู่แล้วดิครับ ไปครับเลือก hang out กับน้อง barbara ก่อนเลย โหใช้กุญแจ2ดอก อันนี้ล่ะใช้กุญแจ2ดอกเหมือนกัน แต่ละคนใช้กุญแจปลดล็อก2ดอกทั้งนั้นเลยนะครับ ไปครับ ปลดล็อกน้อง barbara มา กิจกรรม hangout barbara สายน้ำแห่งการรักษานะครับ เริ่ม hangout กันเลย
どうだ、挑戦してみないか？
ไปจ้ะ แล้วก็ เราก็จะไปรับกุญแจเพิ่มครับ เพราะว่าเราใช้กุญแจไปแล้ว นี่เนี่ยรับเพิ่มเลย มีอีก2ดอก ไปครับ นี่สายน้ำแห่งการรักษา ดูการ hang out ได้ด้วย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เราก็ต้องเริ่มทำ quest นี้กันก่อนแล้วนะ ไปเลยจ้ะ เขาบอกให้ไปคุยกับ Sister ก็อย่างที่น้องๆทุกคนรู้นะครับ barbara เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอุทิศตนเป็นแบบว่าบุคคลใน พระศาสนาไหม เรียกง่ายๆว่าแม่ชีแล้วกัน <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า barbara เนี่ยบวชเป็นแม่ชีหรือเปล่า แต่ก็เห็นอยู่ในโบสถ์นะครับ มาเราต้องไปคุยกับซิสเตอร์วิกตอเรียก่อน นี่ชื่ออย่างเท่ วิกตอเรียซีเครตหรือเปล่า นั่นมัน ช็อกโกแลต แฮ่ ไม่ใช่สิ นั่นมัน น้ำหอม ใช่ป่ะนะ <laughs> ใครรู้ว่าวิกตอเรียซีเครตคืออะไรบอกพี่ลุงด้วยนะครับ
バーバラ、
พี่ลุงคิดว่าชื่อเหมือนคุณเหมือนเคยได้ยินผ่านๆมาแถวนี้
何かあったのかしら。
ซิสเตอร์ก็พึมพำนิดนึงว่าคุณ barbara จะเป็นไรหรือเปล่านะ เราก็อยากรู้ขึ้นมาเลยว่า barbara เป็นไรเหรอ
彼女、薬草を取りに行ったきり帰ってこないの。
เป็นไรหรือ barbara เป็นไรเหรอน้อง barbara จะเป็นไรไม่ได้นะ ซิสเตอร์ก็เลยบอกเราว่าคุณ barbara บอกว่าจะออกไปเก็บสมุนไพร แต่จนถึงตอนนี้ไม่กลับมาเลย
セピロス騎士団に報告した方がいいかしら。
หรือว่าควรจะรายงานให้กองอัศวินแห่งฟาโวเนียสทราบกันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ลุงออกไปตามหา
確かに
barbara ให้
栄誉騎士であるあなたなら。
เธอนี่เหมาะกับตำแหน่งอัศวินผู้มีเกียรติจังเลยนะ
それに騎士団に報告するのも面倒だし。
แบบนี้ก็น่าจะช่วยลดเรื่องยุ่งยากหลังจากรายงานไปยังกองอัศวินได้มาก
あなたにお願いしてもいいかしら。
และช่วยทีนะ
確か
คุณ barbara พูดก่อนออกไปว่าอยากจะไปเก็บสมุนไพรแถว
放浪寮の近くへ薬草を取りに行くと言ってたわ。
โวฟเวนดอมน่ะ
そこに行けば
เธอลองไปหาแถวนั้นดูละกัน
彼女が。
เป็นเบาะแสที่สั้นกระชับและได้ใจความมากครับซิสเตอร์ จัดไปฮะ เราก็ว้ามาตรงนี้นะครับ ว้ามา dungeon นี้แล้วเดี๋ยวปีนเข้าไปนะครับ ก็พี่ลุงพิสูจน์มากับน้องๆแก๊งกำหมัดของพี่ลุงแล้วว่าเส้นทางเนี้ย สั้นที่สุดแล้ว ในการจะวาร์ปมาหาบอสหมาป่า เส้นทางอื่นจะวิ่งไกลนะครับ หรือไม่ก็ปีนเขาอย่างสูงชัน นี่แล้วก็หันมาทางนี้ ง่ายนิดเดียว นี่ไงเอาไม่โดน
よし、出発だ。よし、出発だ。
หลุดขำเฉย พี่ลุงหลุดขำเฉย ตีวืดงะ ไป เราไปหาคุณ barbara กันเถอะ แหมซิสเตอร์วิกตอเรียนี่เขาพูดเพราะนะ พูดจาไพเราะ คุณ barbara เหมือนพี่ลุงเลย พี่ลุงก็พูดจาไพเราะ เวลาพี่ลุงเรียกเพื่อนนะครับ อย่างพี่ทารุเนี่ย พี่ลุงก็จะเรียกว่าคุณทารุนี่ หรือว่าเรียกคุณ หรือเรียกคุณคุณนี่นี้ เขาก็จะรู้เลย ว่าพี่ลุงเรียกเขา นะครับ มีวันหนึ่งพี่ลุงทำงานนะครับ เขาก็เรียกพี่ลุงว่าคุณคุณกันใช่ไหม เขาก็ไม่เรียกชื่อด้วยนะ นั่งกันอยู่เต็มเลย อยู่ดีเขาตะโกนคุณคุณคุณ ทุกคนก็หันมาหมดเลย แล้วพี่ลุงก็หันไป แล้วเขาก็หันไปกับบอกกับทุกคนว่า นี่เห็นไหม เขารู้ตัว อ้าว พี่ลุงก็เลยงงเลย <laughs> นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่มันคืออะไรกันครับ นี่มันคือตรรกะแบบไหนกันครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าใจเพราะเราซีกัน <coughs> เพื่อนกันมันปะล่า สักหน่อยปะล่า เป็นเพื่อนชาวลีโอปะล่าเปล่าหยอกหยอกหยอกไม่จริงๆไม่ควรพูด ชื่อนี้นะครับ เพราะว่าโฆษณาก็ไม่ได้นะค่าโฆษณาพี่ลุงก็ไม่ได้นะ
鬼を殺すまじないが。
แล้วพี่ลุงก็เป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ นี่น้องชงหยุน น้องไอติมของพี่ลุงตอนนี้ได้มานะครับ เพราะเมื่อวานนะพี่ลุงเจอสถานที่สุ่มกาชาที่ใหม่ ที่พี่ลุงคิดว่าน่าจะให้โชคดีกว่าเดิมนะครับ กดกาชาถาวรไป2เม็ดเพราะลูกพี่ลุงมีลูกแก้ว2เม็ดใช่ไหม กดไปปั๊บ เม็ดแรกออกพี่ชงหยุนเลยจ้าโอ้โหสุดยอดที่ใหม่นี่คือ มหาเฮงจริง เดี๋ยวพี่ลุงจะไปสุ่มกาชาแล้วพี่ลุงจะพาไปนะครับ โอเคเราแวะเก็บ <coughs> แร่เรียบร้อยแล้ว กลับมา ที่ น้องโมนา
これが運命です。
จริงๆปาร์ตี้มันมี4คนนี่มันน้อยเกินไปนะ ปาร์ตี้มันควรจะมีสัก7คน <laughs> เพราะพี่ลุงจะได้ใส่ธนูไว้สำหรับยิงตัวอื่นยิงตัวแบบ พวกรูนกาดหรือพี่ลุงก็จะเอาตัวดาบใหญ่ไว้สำหรับเก็บแร่ พี่ลุงก็เอาตัวบินไว้สำหรับ ลด stamina ในการล่อนลงมาอะไรอย่างนี้ ยังไงครับเนี่ย กดหาก็ไม่มีเบาะแสเลย สงสัยเราจะต้องเดินเองนะครับ เพราะว่าไม่มีเบาะแสอะไรเลย ไม่ว่าเราจะใช้ดวงตาแห่งธรรม ดวงตาแห่งธรรมจริงๆมันคือดวงตาเวทนะ ในเกมมันคือดวงตาเวทนะครับ แต่พี่ลุงมั่วเองแหละว่าดวงตาแห่งธรรมเพราะว่าพอเปิดดวงตานี้แล้วมันก็จะเห็นถึง สัจธรรมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไม่ใช่ เห็นกระแสเวทนั่นเอง ตรงนี้ไม่มีนะครับ เฮ้ยตรงนี้น่าจะเลยจุดที่ จะมี quest แล้วนะ เพราะมันวงไว้แค่นี้นะครับน้องๆ ปัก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 เดี๋ยวพี่ลุงขอแวะเก็บผลไม้แป๊บนึง เพราะพี่ลุงใช้นะครับในการคราฟ อาหารต่างๆเอ้าปะโถมาอยู่ตรงนี้นี่เองคุณ barbara หลบอยู่หลังต้นไม้
どうして見つからないんだろう。
ทำไมถึงไม่เจอสักทีนะ barbara ในที่สุดก็หาเจอสักทีนี่เธอนี่เองทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะมีเรื่องอะไรงั้นเหรอเดี๋ยวตีเลย
あれ、どうしてここに？何か？
จนถึงปานที่จะมาบอกว่ามีเรื่องอะไรงั้นเหรอเพราะเธอออกมาเก็บสมุนไพรตั้งนานแล้วน่ะสิแล้วก็ไม่กลับไปสักที
ありがとう。
อย่างนี้นี่เองไม่มีปัญหาอะไรหรอกฉันแค่มองหา
でも私は大丈夫だよ。ここで赤いククプラムを探してた。
วูฟฮุกสีแดงแถวนี้น่ะ
おかしいなあ。
แปลกจริง
この辺でたくさん取れるはずなのに、
แถวนี้มันน่าจะมีนี่นาทำไมถึงหาไม่เจอเลยนะแม่ทำท่าคุ้นคริสน่ารักน่าชัง
まだ一つも見つからないの。
ขอหยิกแก้มสักทีได้ไหมนะ
あ、心配しないで。
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันจะไปหาแถวนี้ดูอีกสักรอบถ้าไม่เจอจริงๆแล้วก็
もう少し探せば見つかるはずだから。
バーバラ様。
ฉันก็อ้าวใครเรียกเนี่ยบาบาร่าซัง แถวนี้ก็ไม่อยู่งั้นเหรอเนี่ย
え、誰かこっちに来てる。
เหมือนมีใครกำลังจะมาเพิ่งรู้เหรอจ๊ะ
お願い、少し静かにしてて。
นี่มันอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ
あの人に見つからないようにしなきゃ。
รอให้คนคนนั้นผ่านไปก่อนอย่าให้ถูกเห็นซะล่ะ ทำไมต้องหลบด้วยล่ะ
その、
เพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่างเฮ้ยมีเขินด้วยเหรอ
いろいろと訳があって。
อย่าบอกนะ นี่คนรักของคุณ barbara เหรอ เฮ้ยเราจะไปล่อเหรอไม่ล่อดิเราจะไปล่อเขาทำไมล่ะ เข้าไปด้านในไหม รอคนคนนั้นผ่านไปก่อนนี่เราจะได้อยู่กับน้อง barbara ไงไปเลือกข้อนี้ครับ
うん、そうだね。
งั้นเราไปทางนั้นกันเถอะนี่เราไม่เสียสละตัวเองเราต้องอยู่กับน้อง barbara ตลอดสิ นี่ หลบมาตรงนี้แหละ
しー、
เสียงเบาๆหน่อย
気づかれないように静かにしてよ。
อย่าให้คนคนนั้นเห็นเข้านะ ทำไมต้องกระซิบตามน้อง barbara ด้วยเนี่ย
ここまで来ればもう大丈夫だと思うから、
<laughs> ที่นี่ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ พวกเราอยู่ตรงนี้กันสักพักเถอะ
しばらくここに。
ทำไมถึงไม่อยากออกไปล่ะ
自分で言うのも少し恥ずかしいんだけど。
พูดไปก็รู้สึกไม่ดี <laughs> ทำไมต้องทำหน้าเขินขนาดนั้น
私、モンド城のみんなのために
ตอนอยู่มอนสตรัทน่ะ ฉันมักจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังและทุกคนก็ชอบกันมากๆด้วย
歌を歌ってるの。みんなも私の歌が好きで、
เพราะงั้นพวกซิสเตอร์
シスターたちも応援してくれてるんだ。
ก็พากันสนับสนุนให้ฉันไปร้องเพลงที่นู่นที่นี่
私の歌を聴いてくれる人も
จำนวนคนที่ฟังเพลงของฉันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ๋อทัวร์คอนเสิร์ตเหรอ
徐々に増えてくれててね。それはそれですごく嬉しいことなんだけど、
ถึงแม้ว่าฉันจะดีใจมากแต่ทุกครั้งที่ฉันออกเดินทางไปซื้อของหรือทำธุระ
私が街で買い物をしたり、
ก็จะมีคนมาขวางฉันทุกครั้ง
私のサインが欲しいだけだったり、
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
挨拶がしたいだけだったりで、みんなに悪気はないんだけどね。
แต่เพียงแค่อยากจะขอลายเซ็น หรือไม่ก็แค่อยากจะทักทายฉันก็เท่านั้น
それに、私もみんなが好きでいてくれることにすごく感謝してるの。
ถึงแม้ว่าฉันจะรู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ชอบฉันมากขนาดนี้แต่ว่า
でも、とてもじゃないけど、
จำนวนคนมันมากเกินไปจริงๆแสดงว่าต้องเยอะจัดๆเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องผิดหวังดังนั้น
その数が多すぎて。みんなを失望させないように精一杯応じてるけど。
ฉันจึงพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อตอบสนองความปรารถนาของทุกคน
時々ね、
แต่ว่าบางครั้งฉันก็รู้สึกว่า
疲れちゃうんだ。
ไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะทำอ๋อไม่กล้าปฏิเสธตรงๆก็คือเป็นคนแบบว่า เห็นอกเห็นใจคนอื่น
大聖堂にいても
ถึงขนาดที่ว่าแม้จะอยู่ในโบสถ์
誰かが挨拶に来るの。
ก็ยังมีคนเดินเข้ามาทักทาย
だからひとときも気を緩められないんだ。
ฉันอยู่ในความตึงเครียดตลอดเวลา อ๋อเนอะ ก็จริงอะเนอะ คนที่อยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไร พวกนักร้องศิลปินดาราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
今回トゥナーさんの咳止め薬を作るために
เหตุผลที่ฉันออกมาในครั้งนี้นอกจากจะเพื่อเก็บฮูพุก
ググプラムを取りに来たんだけど、
เพื่อเอาไปทำยาแก้ไอให้คุณ
実は理由はそれだけじゃなくて、
ทันเนอร์แล้ว อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออยากจะอยู่คนเดียวสักพัก
一人になりたかったっていうの。あなたにもこの気持ちわかるかな。
เธอเข้าใจความรู้สึกแบบนั้นไหม
一人静かな場所で何も考えず
ตอนนี้ก็ยังอะนะ
誰にも気を使わなくていい、
<laughs> แต่ต่อไปก็ไม่รู้สินะ
そんな幸せな開放感を味わいたいっていう気持ち。
อยู่คนเดียวในสถานที่เงียบๆสงบมากๆไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ก็แค่นั่งเหม่อลอย ความรู้สึกที่ผ่อนคลายแบบนั้นน่ะ เฮ้ย อันนี้พี่ลุงเคยเป็นนะ เวลาพี่ลุงเครียดอะไรมากๆนะครับ ไม่ค่อยอยากให้ใครอยู่ด้วยเท่าไหร่ พี่ลุงก็จะไปหาสถานที่เงียบๆใต้ต้นไม้ ริมทะเลสาบ แล้วก็นั่งเม่อๆไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย
この感じが心地よくて、いつの間にか帰ることを忘れてたみたい。
เคยเป็น หลายที ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นมานานแล้วล่ะ ก็เลยอยู่ที่นี่นานโดยไม่รู้ตัว ลืมกลับไปซะแล้ว ถ้าวูพุกแล้วก็แถวนี้น่าจะมีเยอะนะ
普通のはね、
ถ้าแบบทั่วไปก็มีเยอะแหละ
私が欲しいのは赤いググプラムなんだ。
แต่วูพุกสีแดงที่หาอยู่เนี่ยหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
けど、
ฉันจำได้แม่นเลยนะ
それがどうしても見つからなくて。
ว่าแถวนี้มีเยอะ งั้นก็มีแต่ต้องรอให้คนคนนั้นไปก่อนแล้วค่อยออกหาดูอีกครั้ง
そうするしかないみたい。
ก็มีแต่ต้องเป็นแบบนี้ละนะ
あの人には申し訳ないけど、
ถึงแม้ว่าจะเป็นการเสียมารยาทกับคนคนนั้นแต่วันนี้ฉันอยากอยู่เงียบๆสักพักจริงๆ
今日は本当に静かに過ごしたいから。
ถ้าเลือกข้อไม่เป็นไรตรงนี้เหมาะที่อยู่2ต่อ2อยู่นะนี่มันก็จะหื่นไปหน่อย <laughs> อันนี้มันก็จะหื่นไปนิดนึง <coughs> เราถามด้วยความเป็นห่วงน่าจะดีสุดนะ ว่าทำไมมาเก็บสมุนไพรคนเดียว ที่บ้านไม่ห่วงแย่เหรอ เอ้ยหรือเราจะเล่นเกมลุกดี เปิดเกมลุกไปเลยไง ถึงจะดูหื่นหน่อยแต่มันก็ ดูเป็นการบอกใบ้ให้น้อง barbara รู้นะว่าเราชอบน้อง barbara นะ ยังไงดีนะ เปิดเกมลุกไปเลย นี่ไง นี่ตกใจเลยเห็นไหม
いきなごめん。
ขอโทษนะ
やっぱり私、
ฉันว่ายังไงพวกเราก็รีบกลับกันเถอะ
帰るね。
รีบกลับกันเถอะนะ
うん。
เหมือนจะได้แกล้งน้อง barbara นะเนี่ย กิจกรรมสิ้นสุดลงแล้ว barbara ออกไปอย่างรีบร้อน นี่ไง แสดงว่าเราตอบผิดแน่เลย มันก็เลยจบลงแต่เพียงเท่านี้เลยนะฮะ
いってててて。一体どこが。
แสดงว่าเราแบบว่า เราจะหื่นใส่ไม่ได้นะ โอเคเอาใหม่ โอ้โห เอาใหม่เลยเหรอ เริ่มไกลเลยเหรอ เราเริ่มใกล้ๆตรงนี้ไม่ได้เหรอ เริ่มตรงนี้ไม่ได้เหรอ เออ นี่ดิ เอาใกล้ๆตรงนี้ ไม่ต้องไปไกลปะโท
ここまで。
เอาล่ะ ทีนี้เราจะเลือกคำตอบข้อใหม่นะครับ
自分で、私、それは私のサインが欲しい。
ทีนี้พี่ลุงรู้แล้วว่าถ้าเกิดเราเลือกคำตอบผิดข้อเนี่ย
それに、みんなを時々ね、
จะทำให้ quest เนี่ยจบลงทันที
大聖堂に今回、あなたにもこの感じが
เพราะงั้น เราต้องเลือกคำตอบที่ ดูบุคลิกของ barbara ไปด้วยนะครับบาบาร่านี่เป็นคนเขินอายเนาะน้อง
普通のはね。
barbara เป็นคนเขินอายแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า
そうするし。
มีความเกรงใจ เฮ้ย กดผิดอีกแล้ว
ごめん。
กดผิด ใจเย็น กดผิดปะโถสนทนาเพลินไปนิดนึง โอเค เอาใหม่
ここまで、自分で、私、それは私のサインが欲し、それに、みんなを失望、時々ね、大聖堂に、今回、あなたにも、この感じが心地。
เอาใหม่ พี่ลุงนึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เล่นได้อย่างอิสระนะ
普通のはね、私。
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต้องเลือกข้อที่จะตอบให้ดีนะครับ ไม่งั้นเนี่ย
そうするしかないみたい。
quest จะไม่สามารถไปต่อได้นะครับ เพราะอย่างนั้นเราต้องถามด้วยความเป็นห่วงครับ มาเก็บสมุนไพรคนเดียวแบบนี้คนที่บ้านไม่เป็นห่วงแย่เหรอ นี่เลือกข้อนี้
家族か。
นี่
お父さんは
พ่อของฉันเป็นผู้บัญชาการออกไปเดินทางสำรวจด้วยกันจนถึงเดี๋ยวนี้ยังไม่กลับมาเลย
ファルカ大団長と遠征に行ったきり帰ってき、家族と言える人は他にもいるけど、あの人は
คนที่พอจะเรียกว่าเป็นครอบครัวก็ไม่ได้เป็นห่วงขนาดนั้น
私に構う。それに私は一人でも大丈夫だから。
และฉันก็ดูแลตัวเองได้เพราะงั้นเลยไม่อยากจะไปรบกวนเขา ฉันจำได้ว่าผู้บัญชาการวาก้าก็คือ
うん。
ใช่แล้วล่ะ
ファルカ大団長は
ผู้บัญชาการวาก้าก็คือผู้บัญชาการของกองอัศวินแห่งฟาโวเนียส
セピロス騎士団の大団長だよ。あなたも聞いたことあるよね。
เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย barbara มีพ่อเป็นผู้บัญชาการกองอัศวินครับ โอ้โห เหมือนเราไปเจอสาวน้อยน่ารัก แต่พ่อเป็นนายพลเลยนะ จีบสุ่มสี่สุ่มห้านี่คือแบบได้ยินเสียงเลยนะ นี่ขึ้นลูกซองไว้เลย
仏教の枢機卿、
พระราชาคณะบิชอปแห่งโบสถ์ฟาวเนียสคลันช์
セピロス教会主教、サイモン・ペイジ。
ซีมัตเพก
その人が
เขาก็คือพ่อของฉัน
私の、でも、
แต่ว่าฉันไม่ได้เจอเขาพักหนึ่งแล้ว
もう長いこと会ってないんだ。
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการสำรวจของผู้บัญชาการวาก้าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่
ファルカ大団長の遠征がいつ終わるかも
ทำไมผู้บัญชาการวาก้าต้องออกสำรวจด้วย
わからない。
ฉันก็ไม่รู้
お父さんは私に一言だけ残して、
พ่อฉันพูดแค่เรื่องนี้มาแล้วก็ออกไปด้วยกันกับท่านวาก้า
すぐにファル教会のことも、全部カルビン枢機卿に任せたの。
เอ๊ะเหมือนจะเข้าใจผิดนะสรุปแล้วอาจจะเป็นพ่อของ barbara น่าจะเป็นบาทหลวงนะไม่ใช่ผู้บัญชาการวาก้า แต่ว่าก็ตำแหน่งใหญ่อยู่ดีนะเป็นบิชอปนะ เรื่องของทางโบสถ์เขาก็ส่งต่อหน้าที่ทั้งหมดให้พระคาร์ดินัลคาลวินดูแลแทน เหมือนจะไม่เคยได้เจอกับพระคาร์ดินัลเลยนะ
私のお父さんとファルカ大団長が遠征に出た後、
ตั้งแต่ที่พ่อของฉันกับผู้บัญชาการวาก้าออกเดินทางสำรวจพระคาร์ดินัลคาลวินก็จัดการทุกๆเรื่องมาโดยตลอด
カルビン枢機卿が事務を任されたの。忙しすぎて外に出られないみたいだから、
ยุ่งซะจนไม่ได้ออกไปไหนเลยพวกซิสเตอร์ในโบสถ์
教会のシスターもなかなか会えないんだって。
เองก็แทบจะไม่ได้เจอเขาเหมือนกัน
私は最近天空のライアーの件でお会いしたけど、
ช่วงหลังมานี้ฉันก็เจอเขาตอนที่เกิดเรื่องกับ
その時も忙しそうに
Holy Rider Himmel เท่านั้น
セビオス騎士団とある件について話してたよ。
ตอนนั้นเขารีบไปที่กองอัศวินแห่งฟาวเนียสเพื่อพูดถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้อง
服のボタンも掛け違えてて。
ถึงขนาดไม่ทันติดกระดุมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเลยล่ะ
そういえば、
จริงสิ
覚えてるかな？
จะว่าไปแล้วเธอยังจำได้ใช่ไหม
あの日、あなたとあの吟遊詩人と、
วันนั้นเธอกับนักกวีพเนจรคนนั้นแล้วก็จีนหัวหน้ากองจีน
ジン団長が天空のライアーを持ってきたでしょ？
นำ Holy Rider Helmet กลับมาด้วยกันนี่นา
天空のライアーが壊れてるのを見て、
ตอนนั้นที่ได้เห็นสภาพยับเยินของ Holy Rider Himmel
私気絶しかけたよね。
ฉันตกใจแทบแย่เลยเนี่ย
はあ、あの吟遊詩人が直してくれなかったら
โชคดีนะที่กวีคนนั้นช่วยซ่อมให้
どうなってたことか。もし天空のライアーが本当に壊れてたら、
ถ้าเกิด Holy Rider Himmel
カルビン枢機卿
พังไปจริงๆแล้วก็
絶対に怒るから。
พระคาร์ดินัลคาลวินต้องโกรธสุดๆแน่ๆเลย
あれ？汗かいてるみたいだけど、どうしたの？
เอ๊ะทำไมเธอดูกระวนกระวายจัง
天空のライアーが
เกิดอะไรขึ้น
どうかしたのかな？
กับอ๋อมันอ่านยากจังเลยขออ่าน Holy Line ได้ไหม งั้นเหรอ จ้องไปที่ barbara ด้วยสายตาไร้เดียงสา น่าจะต้องใช้อันแรกนะ นี่
わかったよ。
เอาละเอาละฉันเข้าใจแล้วยังไง
もう聞かない。
Holy Line ก็ต้องถูกซ่อมอยู่แล้วล่ะนะ
どうせ天空のライアーはもうこの話はおしまい。
ช่างเถอะไม่พูดเรื่องพวกนี้แล้วคนคนนั้นน่าจะไปไกลแล้วฉันต้องหาวูพุกต่อแล้วล่ะ
あの人ももう遠くに行ったみたい。赤いググプラム、
วูพุกสีแดง
どうして見つからないんだろう。
แบบนั้นทำไมหาที่ไหนก็ไม่เจอเลยนะ ให้ฉันช่วยนะน่าจะดีกว่า
あなたたちが手伝ってくれるなんてすごく嬉しいな。おかしいな。
แปลกจังฉันจำได้ว่าแถวนี้มีวูพุกสีแดงอยู่เยอะแยะเลย
この辺は赤い。
โอเค รอด คำว่ารอดหมายความว่า ไม่ต้องไปเริ่ม quest ใหม่ <laughs> นี่ไงล่ะครับวุกสีแดงอันแรก
これがbarbara の言ってた赤いググプラムじゃないか。
น่าจะอยู่ในต้นไม้นะ
早く取って
ที่มันแตกๆอะเนาะ
彼女に届けようぜ。
อ้าวไม่ใช่แฮะ หรือจะใช้ดวงตาแห่งธรรมดี ปึ้งมองเห็นไหม ไม่เห็นอะไรเลยครับ เอ้ยไม่เห็นมีเลยอ๋อนั่นไงเจอแล้ว อันนี้ก็คืออันที่สองนะครับ2 3เลยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ดูจุดในแผนที่นะครับน้องๆ 4 แล้วก็ 5 นะครับ ครบแล้ว ครบแล้วก็มาคุยกับ barbara ต่อ แวบ
赤いググブラムは取れた？
เก็บเวทกบเก็บทุยเก็บ วูฟฮุกสีแดงได้บ้างไหม ได้มาแล้วไหนดูซิเท่านี้ก็พอแล้วล่ะ
どれどれ。でも、
จำได้ว่าแถวนี้มีวูฟฮุกสีแดงอยู่เพียบเลยนี่นา
やっぱりおかしい。もしかして。
หรือว่าใครเก็บไปก่อนแล้วนะ ช่างเถอะสรุปเท่านี้ก็พอแล้ว
まあ、いいか。
ออกเดินทางจากที่นี่กันเถอะ
もう十
ไปดิครับ รออะไรล่ะครับ ทำ quest สำเร็จแล้ว แล้วก็มี quest ใหม่ด้วย เอาละครับสำหรับ quest hangout กับน้อง barbara นะครับ พี่ลุงก็ต้องขออนุญาตตัดจบ episode 1แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเกินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวรอบหน้านะครับ พี่ลุงเนี่ยจะเพิ่มเวลาในการทำ quest ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อดูว่า มันจะโอเคหรือเปล่านะน้องๆจะได้ไม่ต้องมาดูหลายๆตอนให้จบเนาะ จะได้ดูแบบรวดเดียวไปเลย แต่ถ้าดูรวดเดียวไปเลย มันจะตอนนั้นมันจะยาวมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ลุงจะพยายามลองดูนะครับว่า น้องๆจะสนใจไหมจะดูเยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม
一体どこから。
นะครับ น้องๆเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าบทสนทนาบทไหนที่ทำให้ quest ดำเนินต่อได้นะครับ แล้วก็จุดที่ต้องไปเก็บ วูฟฮุกสีแดงนะครับ ย้อนดูเอาได้นะ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ ให้พี่ลุงใจดีคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ลุงใจดีด้วยการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ
待ってるだけじゃダメって言うだろ。
สำหรับคนที่ Subscribe แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
運に恵まれない俺は
เพราะว่าจะได้รู้ว่าพี่ลุงใจดีเนี่ยลงคลิปแล้วตอนไหนบ้างนะครับ
どこに行っても同じだけどな。
แล้วก็จะได้เห็นตอนที่พี่ลุงใจดีไลฟ์ด้วยนะครับ พี่ลุงใจดีไลฟ์ทุกวันนะครับ ตอนประมาณสัก4 ทุ่มนะ แต่บางทีมันก็ไม่ตรงเวลานะ บางครั้งก็จะมาเร็วหรือบางครั้งก็จะมาช้านิดหน่อยนะครับ
ベニー冒険団出発。
น้องๆคนไหนที่อยากจะเล่นด้วยการตั้งปาร์ตี้ ฟาร์มบอส ฟาร์ม dungeon นะครับ ก็มาแจมมาดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ลุงใจดีก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย